ตอนหลังจากที่ผมหลับไปแล้วผมก็ไปถามเพื่อนคนอื่นว่าแบบเหตุการณ์เมื่อคืนเป็นไงบ้างเพื่อนบอกว่าประตูที่ห้องน้ำน่ะมันเลื่อนเองได้ มันมีเสียงประตูเลื่อน
อ๋อ
แล้วก็เสียงแบบถังน้ำหล่นน่ะเสียงดังโป้งปากปากอะไรอ่ะ
ครับ แล้วมันดังอะไรตอนไหนประมาณกี่โมงประมาณกี่ทุ่มครับ
ไม่รู้ผมไม่รู้ไก่จะไม่ได้ไก่จะไม่ได้ว่ามันดังเท่าไหร่เพราะไก่หลับไปแล้ว
อ๋อ ประมาณสักสองสามทุ่มได้ไหมครับ
ไม่รู้รู้แค่ว่าตอนที่ไก่อยู่เนี่ยมันก็สี่ทุ่มแล้ว
แล้ว
นั่นแหละ
ยังไงต่อครับ
นั่นแหละตอนนั้นน่ะบอกเลยบอกเลยแบบพี่เลี้ยงแบบโอ๊ยไม่ไหวละเลยวอไปเรียกพระอาจารย์แบบ วอไปเรียกพระอาจารย์แบบพระอาจารย์ไม่ไหวแล้วพระอาจารย์ไม่ไหวแล้วแบบให้อาจารย์มาช่วยหน่อยอาจารย์แกก็มาเลยครับโอ้โหห้อยพระมาเต็มชุดเลย
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับในรายการช่อง Benz Night miss you มีสาระและบันเทิงครับ วันนี้นะครับเราก็ รายการใหม่กันนะครับ ในวันนี้เราก็จะมาทำการ เล่าเรื่องผีสู่กันฟังครับ วันนี้นะครับเราก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม นะครับ เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไป เพราะฉะนั้นเราก็ไปพบกับแขกรับเชิญ คนนี้กันเลยครับ นั่นนั่นก็คือน้องอาร์ตี้แปลภาษาครับ
A few minutes later.
สวัสดีครับ น้องอาร์ต
ฮัลโหลครับ ครับ
ชื่ออะไรมาจากไหน อะไรยังไงครับ เป็นใครมาจากไหนครับ
เอาจะถามทำไม ก็แขกรับเชิญคนก่อนคนเก่าของพี่นี่แหละจะเป็นใครอีกล่ะ
เหรอครับ อืมแล้วทำไมถึงเลือกหัวข้อนี้มาครับ
เอาตัวเอง ตัวเองบอกให้มาเล่า ไม่ได้เหรอเนี่ย
เออนะครับ
ตัวเองบอกให้มาเล่าเองเนี่ยยังจำไม่ได้เหรอเนี่ยงงงง
จำได้
ไก่งงไก่งง
แล้วทำไมถึงเลือกหัวข้อนี้มาครับ เล่า ถึงหัวข้อนี้ได้ไหมครับ
เอามันเป็น มันเป็นประสบการณ์เดียวนี่แหละที่ไก่เจอมามันเป็นประสบการณ์เดียวที่ไก่เจอมา
อ๋อ นั่นก็คือหัวข้อบวชตอนบวชใช่ไหมครับ
ใช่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 
แล้วตอนนี้ทำ YouTube อะไรยังไงอยู่ครับ
ก็คิดไม่ออกประสบปัญหาคิดไม่ออกอย่างแรง
อ๋อครับ
หมดไอเดียหมดไอเดียในการทำคลิป ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรอยู่คิดไม่ออก
อ๋อ แล้ว พร้อมจะเล่า หัวข้อนี้ยังครับก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยว่า ทำไม ในในเรื่องนี้นะครับก็ อยากบอกก่อนว่าในประสบการณ์เนี่ยในความเชื่อเนี่ยเนี่ยเชื่อประมาณเท่าไหร่หรือเชื่อมากน้อยแค่ไหนครับในความเชื่อของ พวกผีวิญญาณอะไรพวกนี้ครับ
ถามใครอ่ะ
ถาม น้องอาร์ตหรือไก่นั่นเลยครับ
ไม่อะไก่ไก่ก็แบบห้าสิบห้าสิบมั้งไม่รู้ ไก่ก็เป็นคนที่แบบตามตามน้ำเอา เขาเชื่อไก่ก็เชื่อ
อ๋อ แล้วเรื่องที่มาที่ไปมันคือยังไงครับน้องอาร์ต
ที่มาที่ไปมันก็อยู่ที่การบวชนี่แหละ
แล้วหลังจากนั้นนะครับ
จากนั้นเหรอ
ใช่
ก็การ การบวชแรกๆเนี่ยมันก็จะมีแบบพวกโกนหัวอะไรอย่างเงี้ยโกนหัวใส่ชุดขาวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วทำไมถึง
ไม่นะไอ้พวกนี้
แล้วทำไมถึงโกนหัวใส่ชุดขาวหมายความว่าอะไรยังไงครับ
อะไรนะ เอาก็ ยังก็ยังไม่ได้แบบยังไม่ได้ห่มผ้าเหลืองอ่ะยังไม่ได้ห่มผ้าเหลืองแห่นาคก่อน
อ่า
บวชเณรพระฤดูร้อนอ่ะไม่รู้จักเหรอฮะไม่เคยบวชเหรออ๋อใช่ไม่เคยบวช
เออ ผมก็ยังไม่เคยบวชแต่ว่าก็พอรู้จักอยู่มั่งนะครับ อืม
นั่นแหละ
แล้ว ต่อมาล่ะครับ
ออกมาก็แรกๆมันไม่มีอะไรหรอกครับมันไม่มีไม่มีอะไรก็แบบ ก็แบบแบบอะไรวะตื่นเช้ามาทำวัดไปบิณฑบาตอะไรอย่างเงี้ย ก็ทั่วไป
แล้ว ชอบเจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆไหมครับ
ไม่นะแรกๆไม่เจอแต่มันเจอตอนวันพระนี่แหละวันพระ
แล้วคืนนั้นเป็นไงบ้างครับ
คืนนั้นก็ ก็เป็นแบบเหมือนวันธรรมดาทั่วไปก็ขึ้นไปทำวัดเย็น ตามสไตล์ของพระกับเณรอะไรทั่วไปอย่างเงี้ย
ทำไมถึงเป็นกับไปกับเณรอะไรยังไงเราถึงได้เจอพวกอะไรอย่างนี้ได้ครับ
เอาก็เพราะว่าอะไรวะลืม <laughs> พี่พี่ถามอะไรนะพี่ถามอะไรนะ
<laughs> โอ้ยโอ้ย โอ้ย แล้วทำไมถึง ไปเจออะไรอย่างนี้ได้แล้วไปอยู่กับพวกเณรกลุ่มอื่นๆอะไรยังไงครับ
ไหมไม่ได้อยู่กลุ่มอื่นก็พากันไปทำวัดเย็นน่ะ
หมายถึงทำวัดเย็นแล้วหลังจากนั้นคืออะไรยังไงครับ
หลังจากนั้นอาจารย์ก็ชวนคุยอะไรเล่นๆอยู่บนนั้นสักพักหนึ่งแต่อยู่ๆอาจารย์ก็พูดถึงยายคนหนึ่งเว้ย
อ่าฮะ ต่อครับ
อาจารย์บอกว่ายายแกเขานั่นน่ะเขาน่ะผูกคอตาย
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยที่ที่จำได้
ก็ไม่ถึงกับน่าเชื่อนะแต่ว่าประสบการณ์ความกลัวเนี่ยพี่ก็ห้าสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะแต่พี่ก็พอขนลุกอยู่มั่งแล้วทำไมถึงผูกคอตายอะครับ
อันที่พูดว่าผูกคอตาย มันไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่นะมันไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่ที่พูดว่าผูกคอตายแต่มันน่ากลัวคือ อยู่ๆแม่ง มีกลิ่นหมากแม่งขึ้นมา ขึ้นมาในโบสถ์
ครับ แล้วหลังจากกินขึ้นมา ขึ้นจมูกในดังแล้วในในโบสถ์แล้วยังไงต่อครับ
ก็พากันนั่งอยู่แป๊บหนึ่งก็นั่งแป๊บหนึ่งพระอาจารย์ก็พูดว่าเฮ้ยมีใครได้กินหมากไหมนั่นแหละจังหวะนั้นแหละนี่ทุกคนแม่งสาวแตกกันหมดเลย
แล้ว หลังจากหลังจากนั้นนะครับคือไงครับ
หลังจากนั้นแบบก็ไม่มีใครกล้าแบบไปไหนเลยพากันแบบว่าจะแบบก็จะอยู่โบสถ์ให้ถึงเช้าเลยแม่งกูไม่นอนแม่งละกูจะอยู่อยู่บนโบสถ์ให้ถึงเช้าแม่งเลย
แล้วคือ กลัวหรืออะไรหรือขนลุกอะไรไหมครับ
ตอนนี้ก็ขนลุกอยู่นะรู้ไหมเพราะอะไร
เพราะอะไรครับ
ปวดขี้
โอ้ อะไรครับนี่ ต่อต่อครับ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นมันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกนะก็แบบยังก็เหมือนวันธรรมดาอยู่ก็ยังกลัวอยู่พระอาจารย์ก็เลยบอก ก็เลยบอกกับเพื่อนๆแบบว่าพี่เลี้ยงน่ะบอกกับเณรพี่เลี้ยงน่ะ บอกว่าแบบว่าถ้าเจอถ้าแบบถ้าน้องเจออะไรอ่ะอย่าบอกให้น้องวิ่ง
ครับ
ก็เณรน่ะเณรเขาห้ามวิ่งอ่ะ
หมายถึงถ้าเจออะไรห้ามทักอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืมใช่แต่อาจารย์บอกห้ามวิ่งเฉย
ครับ
ๆนั่นแหละก็พากันเข้าไปนอนเหมือนเดิมตอนแรกก็แบบไม่มีใครนอนหลับหรอกก็พากันกลัวหมดเนาะใครจะไปกล้านอน เป็นพี่พี่กล้านอนไหมล่ะ
พี่ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะถ้าพี่ไม่กล้า
บางคนแม่งกลัวกลัวมากแต่จะขอไปนอนกับพระอาจารย์ก็มี
อืม แล้วคืนนั้นคิดยังไงถึง หนีจากเห็นดวงภาพหรือภาพหลอนๆดวงวิญญาณอะไรอย่างนี้อะครับ
ตอนแรกตอนแรกมันก็แบบว่ามันไม่มีใครหลับเลยสักคนน่ะก็แบบทุกคนก็พากันไปนั่งคุยเล่นกับพี่เณรพี่เลี้ยงเอาก็แบบแบบไม่ให้มันง่วงไม่ให้มันนอนอ่ะ แบบว่าจะอยู่ให้ถึงเช้า
แล้ว ตอนเช้านี่คือยังไงครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งหลับไปตอนเช้าดิยังเล่าไม่จบ
อ่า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 ต่อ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 
เนี่ยก็พากันพากันแบบไปไปนอนแบบไปนอนไปแบบโอ๊ยจะพูดยังไงดีวะ ก็แบบไปไปรวมกลุ่มกันนะ รวมกลุ่มกับเณรพี่เลี้ยง
ครับ
เขาพากันกลัวก็แบบไปรวมกลุ่มกันบางคนก็แบบไม่รู้สึกอะไรก็หลับไปบางคนก็หลับแต่ผมเนี่ยไม่หลับ ผมไม่หลับผมก็กลัว
<laughs> แล้วตอนที่ไม่หลับนี่คือทำอะไรยังไงครับถึงจะนอนหลับ
ก็แบบนั่งเกาะนั่งเกาะกลุ่มกันอะนั่งเกาะกลุ่มกันคุยกันจนถึงประมาณสี่ทุ่มนี่แหละ
แล้วตอนนั้นคิดยังไงกับตอนที่ มีอะไรเสียวๆแวบๆแบบว่า มีเซนส์ครับ
ไม่นะไม่ ไม่รู้สึกอะไรเลยไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้นนะ
ครับ
แต่รู้สึกแค่ว่าแบบตอนนี้สี่ทุ่มละเออกูจะอยู่ให้ถึงตีสี่เลยเพราะตีสี่มันจะได้ไปทำวัดเช้าอีกครั้ง
อ๋อ
ก็เลยว่าจะอยู่ที่นั่นแต่จังหวะหนึ่งที่แบบมีคนอื่นกำลังคุยกันอยู่แล้วผมเห็นเพื่อนคนหนึ่งเว้ย อยู่ๆแม่งมันก็มองไปตรงประตู มันมองค้างเลย
อืม ประตูฝั่งไหนครับ
เป็นประตูทางเข้าศาลาน่ะมันเป็นประตูกระจกอะที่แบบข้างนอกจะมองไม่เห็นด้านในแต่ด้านในจะมองเห็นข้างนอกอะ
อ๋อ คือ ประตูด้านในเนี่ยจะมองเห็นทางด้านนอกแล้วหลังจากนั้นนะครับ
คนที่อยู่ด้านในจะมองเห็นด้านนอก
อ๋อเข้าใจละ พอเก็ตอยู่
โอเค
แล้วหลังจากนั้น นะครับแล้วทำไมถึง เห็นอะไรแบบนี้เคยคิดมั่งหรือเปล่าคำสิ่งที่เราเชื่อมักจะไม่เชื่อสิ่งที่เราเห็นจะไม่เห็นแล้ว ทำไมถึงมาเจอครับ
ไม่มันไม่ใช่อย่างนั้นไอ้ที่เพื่อนมองที่มันมองไปประตูแบบค้างอะไรอ่ะเหมือนมันมองอะไรอยู่นะไก่ก็ทักไปแบบว่าเออแบบเฮ้ยเอ็งเอ็งมองอะไรวะ นั่นแหละมันก็ถามมันก็ถามไก่ว่าแบบเฮ้ย เฮ้ยมึงมึงเห็นอย่างที่กูเห็นไหมมึงเห็นอะไรไหม ไก่ก็แบบอะไรวะไม่เห็นมีนี่ล่ะ เพื่อนก็บอกว่าเพื่อนมันเห็นตัวอะไรไม่รู้ตัวขาวๆตัวเล็กๆกล้ามใหญ่ๆวิ่งวิ่งผ่านไปวิ่งเร็วมาก
แล้ว พอรู้ไหมครับว่าดวงวิญญาณตัวนั้นเนี่ยต้องการอะไรแล้ววิ่งมาปรากฏให้เห็นทำไมครับ
ไม่รู้ผมผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้ ไม่รู้ก็ไม่ได้ถามอะไรก็แบบปล่อยมันไปเขาแค่แบบมาทักทายอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างนี้แหละเขาก็มาทักทายเล่นนะ
อ๋อ ครับ
ก็ไม่ได้คิดอะไรมากไก่ก็ไม่รู้ว่าไก่อยู่ถึงตอนไหนคือไก่ไม่รู้ว่าไก่ถึงตอนไหนเพราะไก่ไม่ง่วงก่อนเพื่อนเลยมันเลยไล่ไก่ลงไปนอนไก่ก็ลงไปนอนแล้วไก่ก็หลับไปเลย
แล้ว นะฮะ ถึงกับหลับไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับแล้วทำไม
ก็มันง่วงอ่ะ
ตอน
ก็มันง่วงอ่ะจะให้ทำไงมันง่วงอ่ะ
แล้วทำไมตอน อ๋อ
กูบอกมันง่วง
แล้วตอนเช้ามาทำไงต่อครับหลังจากตื่นเช้า
ก็ ตื่นเช้ามาก็บอกเลยว่าแม่งเพลียกันหมดเลย เพลียเลยตื่นมาแบบโอ้เพลียเลยแบบอ่อนแรงเลยทำวัดเช้าก็ไม่ได้ทำบิณฑบาตก็ไม่ได้ไป
แล้วคนอื่นๆเห็นด้วยไหมครับหรือเห็นแค่คนเดียว
ก็ อันตอนหลังจากที่ผมหลับไปแล้วผมก็ไปถามเพื่อนคนอื่นว่าแบบเหตุการณ์เมื่อคืนเป็นไงบ้างเพื่อนบอกว่าประตูที่ห้องน้ำน่ะมันเลื่อนเองได้ มันมีเสียงประตูเลื่อน
อ๋อ
แล้วก็เสียงแบบถังน้ำหล่นน่ะเสียงดังโป้งป้ากป้ากอะไรอ่ะ
ครับ แล้วมันดังอะไรตอนไหนประมาณกี่โมงประมาณกี่ทุ่มครับ
ไม่รู้ผมพูดจะไม่ได้ไก่จะไม่ได้ว่ามันดังเท่าไหร่เพราะไก่หลับไปแล้ว
อ๋อ ประมาณสักสองสามทุ่มได้ไหมครับ
ไม่รู้รู้แค่ว่าตอนที่ไก่อยู่เนี่ยมันก็สี่ทุ่มแล้ว
แล้ว
นั่นแหละ
ยังไงต่อครับ
นั่นแหละตอนนั้นน่ะบอกเลยบอกเลยแบบพี่เลี้ยงแบบโอ๊ยไม่ไหวละเลยวอไปเรียกพระอาจารย์แบบ วอไปเรียกพระอาจารย์แบบพระอาจารย์ไม่ไหวแล้วพระอาจารย์ไม่ไหวแล้วแบบให้อาจารย์มาช่วยหน่อยอาจารย์แกก็มาเลยครับโอ้โหห้อยพระมาเต็มชุดเลย
ทำไมถึงใส่ชุดอะไร เต็มยศเป็นชุดอะไรอย่างนั้นครับ
พอห้อยพระมาพระอาจารย์แกห้อยพระมาแล้วแกก็ไปแบบไปไปแบบไปเคาะกุฏิเรือนไทยอ่ะที่อยู่หลังศาลาที่พวกผมนอน
อ๋อ
ก็ไปเคาะแบบว่าแบบแบบ
แล้ว
ก็ไปเคาะแบบว่าอย่ามาอย่ามาหลอกอย่ามากลัวอย่ามากวนเณรเลยเณรเขาจะนอนเณรเขากลัวอย่ามาอย่ามากวนเลยอะไรอย่างเงี้ยจำได้แค่นี้แหละ
โอเค เรามาต่อกันเลยดีกว่า แล้วหลังจากนั้นคืออะไรยังไงต่อครับ
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นคือรู้ตัวอีกทีมันก็เช้าแล้ว
แล้วเคยคิดมั่งไหมครับว่า ทำไมดวงวิญญาณเขามาแล้ว ชอบให้เรา ขอคือแบบเอาง่ายๆคือมาขอส่วนบุญส่วนกุศลแต่อยากให้เราอ่ะ แผ่บุญส่วนกุศลไปให้พวกผีวิญญาณสัมภเวสีอะไรพวกนี้ คืออะไรยังไงครับทำไมถึงชอบมาครับ
ไม่อันนี้ไม่รู้ นี่ไม่รู้แต่ในมุมมองไก่ในมุมมองไก่นะอันนี้มุมมองไก่
ครับ
ไก่คิดว่าเขาแค่มาทักทายเฉยๆก็เณรเขามาบวชใหม่อ่ะเขาก็เลยมาทักทายเล่นๆน่ะก็แบบเณรเป็นไงบ้างนะอยู่เป็นไงบ้างอ่ะสนุกไหมบวชเณรอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คิดอะไร
เน้นนี่มันคือ ยังไงครับ
ก็ก็หลังจากหลังจากวันพระผ่านไปสองวันติดด้วยนะวันแรกมันไม่ได้เจออะไรเยอะวันที่สองก็ไม่ได้เจออะไรเลย แล้วต่อไปมันก็เป็นวันที่แบบเณรเขาแบบถึงเวลาวันที่แบบเขาจะสึกกันแล้วน่ะสึกอ่ะ
ณตอนวันศึกนี่คือคิดไหมครับว่าจะเห็นอะไรแบบนี้อีกไหมครับ
ไม่ไม่คิดไม่ได้คิดเลย ก็ไม่ได้เจออะไรด้วยซ้ำไป แต่ไก่อ่ะไม่ได้สึกนะไก่อยู่ต่อเพราะตอนนั้นมันปิดเทอมโควิดไง
แล้วช่วงปิดเทอมโควิดนี่ไม่ได้อยู่ ที่วัดเลยใช่ไหมครับหรืออยู่บ้านอย่างเดียว
ก็อยู่ก็อยู่วัดแหละไก่อยู่ต่อไก่ไม่สึกไก่ไม่สึกไก่อยู่ต่อ
อ๋อ
วิญญาณวิญญาณเขาตายไปแล้วเขาทำอะไรไม่ได้ไงก็เลยต้องมาขออะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อนครับเป็นหนึ่ง คือหลังจากที่ความเชื่อพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย คือถ้าดวงวิญญาณพวกเนี้ย ถ้าอยากปรากฏตัวอะไรให้ทุกคนเห็นเนี่ยคือ ต้องมาขอบุญส่วนกุศลใช่ไหมครับ พวกอย่างเช่นเปรตพวกดวงวิญญาณสัมภเวสีอะไรพวกนี้
ก็ไม่ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้อะไม่รู้อะ
ที่อาร์ตเล่าจากเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้พี่อาจจะพูดแทรกไปนิดนึงนะ
ก็ไม่ได้เจอ
โอเค
ก็ไม่ได้เจออะไรเลย ก็แบบใช้ชีวิตตามสไตล์เณรเหมือนเดิมจนถึงวันสึกก็ไม่ได้เจออะไรอีกละก็แบบอยู่แบบชิวๆไปละไม่ต้องแบบไม่กลัวอะไรละ
เนื้อประสบการณ์นี่มันยังมีต่อไหมครับ หรือมีแค่นี้
ก็ของไก่มีแค่นี้แหละ
ก่อนที่จะจากกันไปเนี่ย มีอะไรฝากไหมครับว่าความเชื่อความกลัวเนี่ย คือในการกระทำหรือความอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องผีวิญญาณพวกเนี้ย คือถ้าตายไปแล้วเนี่ย ความเชื่อเนี่ยยังจะงมงายอยู่ไหมหรือว่าเราต้องทำบุญให้พวกเขาบ่อยๆ แต่ว่าความกลัวเนี่ยอาจจะกลัวไปมั่งอาจจะมันจะมีอาจจะมีคนเชื่อหรือไม่เชื่ออะไรอย่างนี้ครับ หรือไม่ก็อาจจะไม่งมงายเกินไปครับ
ก็ไม่ก็ไม่มีอะไรจะฝากหรอกก็แต่ละคนเขาก็มีความเชื่อเป็นของเขา
อ๋อ
A few minutes later.
ก่อนที่จะจากกันไปนี่ มีผลงานอะไรจะฝากไหมครับ อย่างเช่นช่องทางการติดตาม
ไม่มี
YouTube หรือ Facebook Fanpage
โอ้ไม่เป็นไรอันนี้ผมไม่ทำหรอก
แล้วตอนนี้แบบว่าทำช่องอะไรอยู่แล้วเผื่อจะมีคนไปติดตามไงครับ
ผมไม่ทำยังไม่ทำ
พอ
โอ้ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งทำ
ตอนนี้ทำเรื่องอะไรอยู่ครับ เห็นว่าเปิดช่องใหม่ด้วยครับ
ก็เปิดช่องว่าไงก็พี่ก็เห็นแล้วไงผมก็แชร์ให้พี่ดูอยู่นี่
ครับ คือช่องนี้เป็นมาที่ไปอะไรยังไงครับน้องอาร์ต
ก็เห็นว่าทำช่องเกี่ยวกับอังกฤษเยอะแล้วเลยมาทำช่องไทยเลยก็ได้
อ๋อ แล้วตอนนี้ผู้ติดตามไปเท่าไหร่ครับ
สิบสาม
<laughs> เอ้าเปิดช่องใหม่ก็แค่สิบสามเลยเหรอครับ
ยังไม่ได้ลงคลิปเลย
โอ้ตายเลย
ก็คิดไม่ออกก็บอกว่าคิดไม่ออกเข้าใจไหม
โอเคโอเค ก็ขอบคุณนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์กันเล่าเรื่องผีสู่กันฟังครับ ใน อี พี หน้านี่ ถ้าใครอยากมาเล่าเรื่องผีสู่กันฟังก็สามารถทิ้งหัวข้อไว้ใต้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ใต้ Facebook คอมเมนต์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปอีกทีนึงพร้อมกับชื่อ Facebook นะครับ ก็หัวข้อไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปครับ ก็สำหรับวันนี้ ผมกับน้องอาร์ตก็ ต้องจบแต่เพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่าในคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคำพูดคำจาใดที่ไม่เหมาะสมและไม่สุภาพก็กราบขออภัยอภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ
แล้วก็อะไร
ส่วนน้องอาร์ต bye bye กันเร็ว
อ้าวอ้าวอ้าวถึงแล้วเหรอไม่ได้ยิน
มา keyword ทิ้งท้ายนี้ครับมาซาตีมาซื่อฟัดผมต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายเออ
บ๊ายบาย
ไปละแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อยากรู้ว่าแขกรับเชิญ อี พี หน้าจะเป็นใครคนไหนก็อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับนี้ไปแล้ว
Yeah.
บ๊ายบายปุ๊บ